กราบสวัสดีครับผมมิติแกนแฟนที่ได้รับชมทุกท่านนะครับผมมาพอกับพวกเราเจ้าทีมงาน สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมแล้วนะครับผมมือนี้เราก็จะมาทำงานนะครับผมแต่ว่าเอาเหยื่อเจ้าเหยื่อกล้วยติดรถมานำนะครับ มือนี้เขาเอิ้นให้มาบายของนะครับ ก็เลยเอาเหยื่อกล้วยมานำนะครับผมเอาจานเตี้ยมาครับจานเตี้ยครับผม จานจอยครับจานจอย ครับ โอ้ยรอคัก <coughs> โอเคครับผมพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินแล้วนะครับผม จัดเตียเข้ามากับไผกับมันนี่
เหยื่อกล้วยครับ
เอ้ยฟังแต่ซื่อก็เป็นตะหมานล่ะ แต่ว่าเมื่อวานกินเหี่ยวครับผมพี่น้อง ก็ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องแล้วครับผมก็ มันก็ บ่มีหยังคลิปหยังสีเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม ก็จะเป็นนกฝึกแหละครับผมนกฝึกเขาก็ยังมีนะครับผมตัวนึง ตัวหนึ่งติดเฉลยแล้วแปดโตนะครับผมอีกตัวหนึ่งติดเฉลยสามโตนะครับผม ตัวติดเฉลยแปดโตจะเป็นนกสายลีลานะครับผมแลนคู่นะครับผมวิ่งคู่ อาจารย์ท่านไหนสนใจก็โทรกิ้งก้างกระแกบกันเขามาได้นะครับผม สำหรับนกฝึกนะครับผม อีกตัวหนึ่งจะเป็นนกเดินคู่ ธรรมดาครับมีโผลมีนี่นะครับผมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นสายวิ่งคู่นะครับผมเป็น ตัวสายวิ่งอ่าติดเฉลยแล้วแปดโตนะครับผม โอเคครับผม ที่บ่เอาหลายจะห่างพี่น้อง ฮอดสิฮอดมองทำงานแล้วผมก็จะเอาเจ้าเหยื่อกล้วยไปใส่ไว้ผมก็จะมาทำงานต่อนะครับผม เพื่อมันหมานนะครับเพื่อมันหมานเพื่อมันหมาน ก็ตั้งใจไปต่อบ่ค่อยได้ตัวครับผมพี่น้องคันเฮามาจังซี่เฮาต่อเล่นๆหัวๆไปนี่ไปทำงานไปนำต่อนกไปนำนี่หมานโลด <laughs> โอเคครับไปชมคลิปการล่าเฉลยของเจ้าเหยื่อกล้วยกันได้เลยครับ โอ้พี่น้อง เจ้าเหยื่อกล้วยจับเฉลย ขันเทพครับผม อ่างซีหาค่ำนะครับผมตัวนี้ เสียงกลาง สุดยอดเลยครับผมตัวนี้ ให้อาจารย์เตรียมคนเฝ้าให้นะครับ พอดีผมก็ไปเย็บหมดลูกงัวให้เพิ่นอยู่ข้างๆมาทำงานนั่นนะครับกำขาก่อนขันแรกอาจารย์เตี้ยจังสิเป็นของเฮา สุดยอด คู่อ่างครับคู่อ่าง เสียงม่วนๆครับพี่น้อง มีขลุ่มพร้อมนะครับผมนกอ่างตัวนี้ น่าเก็บครับผมพี่น้อง ใส่เอามาให้พี่ให้น้องเขาชมเบิ่ง
สี่บ่วง โอ้สามบ่วงเว้ย
อุ้ยมันโหดเกิน จันเตี้ยมาดูหน่อยสิ หลังจากกินเหี้ยวมาเมื่อวานนะครับผม โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง อู้ลายสวยครับ
เอาหัวคือเป็นไงวะ เรื่อง
เป็นนกกุ๊กเดียวนะครับผมพี่น้อง มีขัดมีหนุนครับผม อ้างซีหาค่ำนะครับผม บ่รู้ว่ากล่องจะตัดหรือบ่นะครับผมอาจารย์เตี๋ยไปปิดกล่องตัวไหนเนี่ย ฮะ เจ้าเหยื่อกล้วยหลังจากกินเหี้ยวมาเมื่อวานนะครับผม อ่ะกล้วยมา กล้วยเอา กล้วย
คลิปก็ได้ครับคลิปก็ได้
ได้ยินบ่
ได้
โอ้วันนี้จะได้คลิปสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เอากล้วยเอา ใส่มันกล้วย เอามัน เอามันกล้วย สู้กันโดนครับผมพี่น้อง ผมเย็บมดลูกงัวบักโดนหนึ่งก็ยัง จนว่ากัน ครับผมนี่แหละก็จะเป็นในสภาพไม้นะครับผม เป็นตอนเศร้าๆนะครับผม เป็นตอนเช้าๆของวันที่สิบเก้านะครับผม นี่ครับ มองนี้มันจะเป็นลุบๆครับลุบๆเป็นป่าเขาอยู่กลาง ข้างบนน่ะก็จะเป็นต้นไม้
เกิดมาได้หุ่นเลย
ไม้สวยๆครับไม้นี่คือมันคุ้มแสนชะนีนะครับผม มันคุ้มแสนชะนี อำเภอนาจะรวยเฮานี่แหละครับผม มาอย่างโหดด้วยว่าจันเตี้ย
มาไอ้กกนั่นเลย
มาแต่ต้นนี่บ่
แม่น
เห็นแต่ไว้ลงมาหลด โอเคครับถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับอยากไปเลี้ยงไปเกลือก็อยากเป็น อยากเอาไปช่ำไว้ก็โทรกิ่งกลางกระเล็บแก็บเขามาหาผมได้นะครับ ไผเร็วไผใดนะครับผม อ่างสีหาค่ำนะครับเสียงกลางขึ้นนะครับ เอาเอาถุงมาใส่จังเอาขาออก เบิ่งพี่น้องขึ้นมันอาจารย์นิพนธ์นะครับผม เต็มตีนนะเนี่ยครับเป็นลำๆเลยสามบ่วงสี่บ่วงเลย โมอยู่ให้มันรู้ไป เอาอีกเด้อาจารย์เตี้ย
เห็นอยู่
เอาซุปเขาปีนออกนะมันปีนถุงออกเออปีนออกปีนเออ หัวเข้าไปบัด นั่นละ
เออ
บ่ได้กำขาโดนเหรออาจารย์เตี้ยจนเอานกใส่ถุงบ่เป็นแหละครับผมพี่น้อง <laughs> มันก็เกินไปละฮะนะ เป็นตะเลี่ยงครับตัวนี้เป็นตะเลี่ยง ด่วนครับด่วนครับใครเห็นคลิปก่อนคนนั้นได้ก่อนนะครับผม ไม่คิดค่านกนะครับผมคิดแต่ค่าส่งนะครับ คารมอ่างสี่ห้าคำนะครับผมเสียงกลางขึ้นนะครับผม โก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  โอ้ยสุดยอดในความหมานนะครับผมเจ้าเยี่ยกล้วยนะฮะ หลังจากกินเหี้ยวไปเมื่อวานนะครับวันนี้ ตีไข่แตกได้แล้วครับ โอ้ยมัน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 พี่น้องผม ก็ฝากเข้า งานแข่งขัน ต่อนกเขาใหญ่อำเภอนาจะรวยน้ำเลยครับผม วันที่สิบเจ็ดแล้วครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะบอกพี่บอกน้องอีกที่นะครับผม เอาพี่น้อง เหยียบ มาลุ้นกันไม้ต่อไปนะครับผม นี่กำลังเป็นลักเหล็กแหกหมานไปแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง ไปอีกหม่องนึงนะครับเพราะผมจะไปฉีดยาง่วงให้คนเดี๋ยวก็ไปอีกหม่องนึงนะครับผม เจ้าเหยื่อกล้วยนะครับผมจัดหนักจัดเต็มนะฮะ โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาไปไม้ต่อไป ไปกันเลยครับผม ครับผม สำหรับไม้สองเฮากับ ไม้สองหลักที่สองเหยื่อกล้วยจัดอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้แห้งสุดยอดแห้งครับผมพี่น้องกัน อันพวกไอ้ประเภทคารุมเต็มคาราเบลเลยครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับผม เสียงเสียงกลางลงนะครับ คารุมเต็มคาราเบลครับมีขัดมีหนุนนะครับผม หนุนเทละสามเทละสี่ก็มีครับผม เรียกคำคู่คำเรียกขึ้น คู่หนุนเทละสามละสี่ครับผมพี่น้องโอ้สุดยอดแฮง นกตัวนี้ครับ พวกอาจารย์เตี่ยแลนไล่คุบอยู่คน เหยื่อกล้วยจัดให้อีกแล้วนะครับผม นี่เป็นหลักที่สองนะครับไม้ก็จะเป็นบ้าน บ้านตูมตำบลตูมอำเภอนาจะรวยนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละนะครับผม อัดกันโดนครับตัวนี้ ใส่กันอย่างดูเดือดเลยลงมาสองเถื่อสามเถื่อบติดคืนนะครับไม่กับบ่ได้เขามาตีนกเนาะ แต่ว่าลงมารอบนี้เนี่ยเรียบร้อย
เป็นงอจานเท่เว้ยเป็นงอทีมงาน
นี่ขึ้นขึ้นตัวที่ติดไปตัวตัวแรกเพิ่งแก้เสร็จนะครับผม เอากล้วยเอากล้วยเอา อืม เดี๋ยวเหยียกล้วยนะครับเอามาเบิ้งงามบ่ โอ้โดดใส่เลยเว้ย มันตีนะ อือ อู้นกหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้กับอู้ไม้สวยๆเลยครับ นี่มองนี้มองนี้จะมีนกเสียงใหญ่อยู่นี่ครับมันบอกมาครับ อยู่ข้างบนหนึ่งก็ตีตะไลไล่กันเรื่องถึงเถิดเลยครับ ไล่มาชมดูอู้ลายสวยครับ ลายเล็กๆลายหน่อยๆนะครับ เป็นนกเสียงกลางลงนะครับ คารมนี่พี่น้องบ่ต้องถามถึงนะครับผมถามหายังมีเบิดทุกอย่างครับประเภทคารม เรียกคำคู่คำ คู่หนุนเทละซีครับเทละสามละซีโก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  โอเคครับผมพี่น้อง นี่ก็จะเป็น ตัวแรกที่เฮาได้มานะครับตัวนี้เป็นอ่างซีหาคำนะครับเสียงกลางขึ้นนะครับผม โอ้ยเก็บตะนกสุดยอดนี่ครับเจ้าเหยื่อกล้วยมื้อนี้ จัดแต่ของแท้ให้เลยครับผม ถุงเฉลยเฮาเอามาสองถุงเฮาสงน่าจะ พอสำนีซะก่อน นะครับผมสำหรับเจ้าเหยื่อกล้วยนะครับเอาถุงใส่ที่ละ โอ้ยหมาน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 ครับพี่น้องผม ครับผม ก็เฮาจะก็น่าจะหยุดพ่อซ้ำนี้นะครับผมเพราะว่าถุงเฉลยเฮา ถุงเฉลยเอามาแค่สองถุงนะครับผม อู้นกหลายครับผมพี่น้องนกก็หลายหลาย ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินน้ำนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอาจารย์หลายๆท่านทีมงานนกเขาหลายๆคนนะครับผม ฝากไว้น้ำเนนะครับสำหรับช่องน้อยๆครับเพิ่งหัดเฮ็ดหัดทำนะครับผม ก็คือเก่าแหละครับสำหรับนกเฉลยสองตัวนี้ตัวหนึ่งจะเป็นอ่างสีหาค่ำเสียงกลางขึ้นนะครับผมมีคารมบางๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็นนกเสียงกลางลงนะครับผมคารมเต็มคาราเบลนะครับมีคัดมีหนุนนะครับหนุนทละสามละสี่ครับผมพี่น้อง คัดทละสองก็มีผมนั่งฟังโอ้ยผมว่าคือคักขึ้นเนี่ยสินกตัวนี้ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจจะเก็บไปเลี้ยงไปช่ำก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามานะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม ก็เสียค่าส่งเองแหละครับผมผมจะให้ผมจะบ่แยกนะครับเพราะว่าผมอยากอาจารย์หลายๆท่านอาจารย์ท่านใดที่ได้ไปที่เพิ่นผมอยากเพิ่นขาดทุนผมจะให้ ให้ไปให้ให้ท่านเดียวนะครับแต่ว่าให้ให้สองโตนะครับผม ก็จะมีค่ารถประมาณค่าส่งกันแล้วแต่ไกลๆนะครับผมก็อยู่กิจ ก็เฉลี่ยก็จะประมาณห้าร้อยบ่เกินนี้นะครับผม ผมจะให้นกเฉลยสองตัวนี่ไปเลี้ยงนะครับ อ่างซีหาค่ำเสียงกลางขึ้นกับคาลมเต็มคาราเบลเสียงกลางลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็จะขอลาพี่ลาน้อง ไปณโอกาสนี้นะครับผม เหยื่อกล้วยสายมันกระจัดให้แล้วมื้อนี้แก่นาได้เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานนี่ กินแห้วนะครับผม นี่ครับจะเหยื่อกล้วย กล้วย กล้วย ก็ เหยื่อกล้วยนี่ก็ยังเล่นบ่ทันเต็มที่ปานใดนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเป็นนกไอ้ เฮาเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับผมเพิ่นยังบ่ลึงหน้าลึงกินลึงเสียงเจ้าของใหม่นะครับผม ก็ยัง เล่นประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมเจ้าเหยื่อกล้วยนะครับผม ก็ยังบ่ทันได้ชินกับเจ้าของปานใดนะครับผม เวลาเฮาดีดนิ้วดีดหยังใส่ก็ยังบ่ทันคู่อยู่นะครับ คืออยู่เจ้าของเก่าเพิ่นนั่นตีคนปังๆนะครับผม มาอยู่นำผมนี่ดีดนิ้วใส่แลนหนีนะครับผม ก็ยังบ่ทันได้ชินกันคักอีหลีนะครับผม เอ้า ก็สิบ่บอกหลายอย่าห่างหรอก ก็สิทิมท้ายด้วยคลิป หมานของไอ้เจ้าเหยื่อกล้วยคือเก่าล่ะครับผม สิโชว์ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งว่า อัดกับนกปลานะครับผมแบบมันๆนะครับผมให้พี่น้องเบิ่งจะเอาคลิปตัวมันได้ได้ทั้งสองคลิปเลยนะครับ ผมจะเอาคลิปตัวที่ได้บักคารมเสียงเล็กนี่นะครับลงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม ตัวคลิปตัวบักคู่อ้างเนี่ยผมจะเอาไปลงใน Facebook นะครับผม ก็ฝากอาจารย์ ติดตาม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็มากับอาจารย์เตี้ยแล้วครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เราจะจะส่งท้ายด้วยคลิป หมานของเจ้าเหยื่อกล้วยแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมจะขอคำว่า กล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับพลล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 ล